ยังไม่หยุดนิสัยขโมยของอีกเหรอฮะ
พูดแบบนี้ได้ยังไงมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ฉันจะไปหาหลักฐานกระชากหน้ากากแกให้ได้เลย
อองตองต้องช่วยครูเหมือนเดิมนะ
พี่คิวอ่ะใช้ลิปเหมือนที่ตกอยู่บนรถครูยูเลย
วันนี้หนูต้องรู้ความจริงให้ได้
สรุปแล้วใครเป็นเมียน้อยสามีฉันกันแน่ผอ.ยาย่าหรือว่าคิว
พี่ตองโกหกปะเนี่ย
พี่จะโกหกจริงๆทำไมก็วันนั้นพี่เห็นยาย่าใช้ลิปสติกจริงๆอะเรากำลังช่วยครูยุอยู่นะหนูเห็นยาย่าค่ะใช้ลิปสติกแบบนี้เลยอะค่ะ
อองตองแน่ใจนะ
หนูว่ายาย่าก็น่าสงสัยเหมือนกันนะคะเฮ้ยติงผอแต่ว่ารถคันนั้นเหมือนรถแฟนครูยุเลยนะ
กระติกน้ำพี่ยาย่าสวยมากเลยอ่ะ
พอดีมีคนใจดีซื้อให้อ่ะ
ขอซื้อดอกได้ปะ
ควรจะเอาตังค์อะไปจ่ายค่าเทอมดีกว่า
อันนี้เขาเรียกกดคนอื่น
ก็จ่ายเพิ่มไปเลยดีกว่าเออ
ก็ไม่อยากคบกับคนแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ
หนู
เอาอันนี้มาให้ผอค่ะ
นี่มันลิปสติกนี่ท่าทางจะแพงมากเลยนะ
หรือว่า นี่ยาย่ายังไม่หยุดนิสัยขโมยของอีกเหรอฮะ
อะไร
ก็ถุงแบรนด์เนมที่ให้ผอไงก็ของเขาไม่ใช่เหรอฮะ
อองตองพูดแบบนี้ได้ยังไงมันไม่เกินไปหน่อยเหรอมาปักปำยาย่าแบบนี้เขาได้ยังไงอะฮะ
อะไรคิวก็เรื่องจริงทั้งนั้นอะดูสิตังค่าเทอมยังไม่มีจ่ายเลยจะมีตังไปซื้อของแบรนด์เนมแล้วเหรอฮะรวยมากเลย
คิดว่าตัวเองอะสามารถซื้อได้คนเดียวมั้ง
ก็ไม่ได้บอกหรอว่าตัวเองซื้อได้แค่คนเดียวแต่ว่าทำแบบนี้มันก็น่าสงสัยหน่อยปะฮะ
อะไร แล้วคิดว่าฉันอะไม่มีปัญญาซื้อหรือไง
ก็บอกแล้วไงตามที่พูดไปนั่นไง
เฮ้ยอย่าล้อกันดีคุยดีๆดิ
เอาสมองน้อยๆของแกอะไปคิดเรื่องอื่นดีกว่านะแทนที่จะมาคิดเรื่องของคนอื่นอะ
ได้ฉันจะไปหาหลักฐานมามันกระชากหน้ากากแกให้ได้เลย ไปจริงๆ
ยาย่าใจเย็นนะ เย็นก่อน พูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยอองตองอย่าไปสนใจเลยนะยาย่า
ช่างมันเถอะ
ครูยูคะหนูเห็นยาย่าซื้อของแบรนด์เนมให้ผอด้วยล่ะค่ะทั้งที่ยาย่าก็ไม่ได้มีเงินจ่ายค่าเทอมนะคะแต่ทำไมยาย่าถึงมีตังค์ซื้อของแบรนด์เนมให้ผอล่ะคะ
อองตองแน่ใจเหรอว่ายาย่าซื้อแบรนด์เนมให้ผออ่ะ
หนูเห็นจริงๆค่ะครูยู
ครูละหนักใจจริงๆเลย จริงๆแล้วประเด็นครูน้ำหนักอยู่ที่ผอมากกว่านะ แต่ไม่คิดเลยว่ายาย่าจะมีตังค์ซื้อแบรนด์เนมมาจากไหนกัน ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งล่ะครูว่า
ตอนนี้หนูเริ่มสับสนแล้วล่ะค่ะว่าใครกันแน่ที่เป็นชู้ของสามีครูยุระหว่างยาย่ากับผอค่ะ
เราต้องหาคำตอบให้ได้เร็วที่สุดนะอองตอง เราก็ทำตามแผนเราแล้วกันอองตองต้องช่วยครูเหมือนเดิมนะ
ค่ะครูยุ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ เป็นไปได้เหรอ ยาย่าผอ
เฮ้ย นั่นไม่เป็นคิวนี่ ทำไมใช้ลิฟต์เหมือนที่ตกอยู่บนรถครูยูเลยเนี่ย หรือว่า
จริงๆไปไหน
ก็ตามพี่คิวอยู่นี่ไงก็เมื่อกี้จริงนะเห็นพี่คิวอ่ะใช้ลิปเหมือนที่ตกอยู่บนรถครูยูเลย
ฮะอย่างนี้ก็น่าสับสนไปแล้วป้าจริงๆไหนจะมีทั้งยาย่าผอแล้วก็พี่คิวอีกเหรอ
โอ้ใช่ใช้เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
ถามจริง
อืม เนี่ยพี่คิวหายไปแล้วเนี่ย
เราจะทำยังไงอะ
จะรู้ไหมแล้วก็ไปตามเขาสิ
อ๋อโอเคโอเค หนูทนไม่ไหวแล้วนะวันนี้หนูต้องรู้ความจริงให้ได้